สวัสดีครับพี่พี่เพื่อนเพื่อนน้องน้องทุกท่านครับกับผมแหงเตนะหนาคนเจ็บเหรียญนะครับจะขอพาท่านมาดูเหรียญสิบบาทของอุปบาทสมเด็จพระปรมมนทรามหาภูมิพลอดุลเด็ดในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่านสําหรับเหรียญสิบบาทเรียนนี้นะครับท่านผมได้มาตั้งนานแล้วนะครับท่านก่อนที่โทรศัพท์ผมที่ผมห่างหายไปนานไม่มีอะไรแล้วนะครับท่านเพราะว่าโทรศัพท์ของผมครับ หายครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมลงไปอาบน้าครับกลับขึ้นมาอีกทีเนี่ยผมลืมรับประตูครับพูดตรงๆครับลืมไปได้ไปไงก็ไม่รู้ครับลืมรับประตูครับเปิดเข้ามาอีกทีเหรียญผมก็หายครับกระเป๋าผมก็หายบัตรประชาชนไล้หายเกี้ยงเลยครับรวมทั้งโทรศัพท์สองเครื่องหายเกี้ยงไปเลยครับและช่องของผมนั้นก็หายไปด้วยกับโทรศัพท์ผมจารหัสไม่ได้เอาคืนไม่ได้เลยครับท่านผมก็งงอยู่เหมือนกันว่าเป็นฝีปาอเหตุใด คนที่เข้ามาคือใครผมยังไม่รู้จักเลยครับไปแก้งตำรวจไว้ก็หายใจครับเพราะไม่รู้ไม่มีหลักฐานอะไรครับต้องขอโทษขอไปพี่เพื่อนน้องๆด้วยครับที่หายไปนานครับอีกอย่างผมคิดถึงพี่เพื่อนเพื่อนน้องๆทุกท่านครับขอให้ทาช่องขึ้นมาใหม่ขอให้พี่เพื่อนเพื่อนน้องๆทันติดตามผมต่อไปด้วยนะครับเพื่อที่ผมจะมีแรงใจก,กาลังใจหาเหรียญที่ปฏิได้น้อยมาให้พี่เพื่อนเพื่อนน,น้องๆทานได้ดูได้ชมนะครับท่านเรามาดูครับว่าเหรียญน,นี้เป็นปีปศอะไร จำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากหรือไม่และที่สะมัญครับเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่นะครับลองมาดูคข้บลองมาดูครับว่าเหรียญสิบบาทเหรียญนี้เป็นปีปศอะไรนะครับนี่ครับลองมาดูลักษณะของเหรียญก่อนแล้วกันนะครับท่านนี่ครับลักษณะของเหรียญเป็นเหรียญแบบสองสีตัวติดนะครับเนี่ยคิวเปอร์นิเกิลอยู่ด้านนอกครับส่วนด้านในก็สีทองล้วนนะครับเนี่ยนี่ครับสีทองล้วนนะครับสวยงามมากนะครับเนี่ยเหรียญนี้ครับ เบื้องหน้าพงท่านกอบผู้วิพลอรุณจเดดส่วนด้านหลังกอรัชการที่เก้าครับสวยงามนะครับบรลมรัวลูกพงท่านดูสิครับนี่คมชัดเจาะมากเลยครับท่านแต่เสียอย่างเดียวเรียนนี้ยังไม่ได้ทําการล้างตัวคศามสะอาดเลยเรียนนะครับเพราะว่าไม่ทํางานไปด้วยครับไม่มีเวลาไปด้วยครับท่านแต่โทรศัพท์ผมหายมันก็ได้เสียเวลาไปมากครับว่าจะทําการล้างอยู่แต่รู้สึกว่างานจะติดขัดไปนิดหนึ่งนะครับท่านมันก็เลยต้องเป็นแบบนี้ต้องขอโทษขอใจพี่พี่น้องน้องด้วยนะครับลองมาดูขอบเฟืองกันดีกว่าครับว่าเรียนนี้ โทรศัพท์เขซื้อมาใหม่เดี๋ยวก็ไม่เคยจับเท่าไหร่แล้วครับเนี่ยนี่ครับควาเฟืองสลับเรียบนะครับเนี่ยก็โอเคอยู่นะครับสวยงามไม่เบานะครับเดี๋ยวดูสิครับก็มีรอยบุบบีบ้ตามปกติธรรมดาคนเล่นสีผ่านกันใช้นะครับท่านแต่ไม่มากมาอะไรนะครับแบบนี้เก็บสะสมได้นะครับท่านถ้าผลิตน้อยนะยิ่งสกเก็บสะสมเลยครับแต่ถ้าผลิตเยอะก็บางๆพอ,พอพอมือหน่อยก็แล้วกันนะครับไม่ได้กิดว่าจะให้เก็บหมดทุกกระสอบขนาดนั้นนะครับเก็บไปไม่นันครับเยอะๆก็เก็บไปได้ก็อย่าเอาเยอะมากมหมครับเพิ่นยังมีโอกาสที่หาเจออยู่นะครับ มาดูด้านหลังดีกว่าบ่าเป็นปีพศเลยนะครับด้านหลังนะครับนี่ครับด้านหลังนะครับประเทศไทยครับอักษรบิลสามตัวเช็คตัวที่สี่ห่างออกมาน่ดนึงนะครับสําสำหรับอักษรบิวนี้ทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตานะครับท่านพอซอองฟันห้าร้อยสามสิบหกครับท่านไม่ได้ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากนะครับท่านแต่จำนวนการผลิตนี่น้อยนะครับเนี่ยเกือบจะติดอยู่ลำบมาล่อแล้วครับจะไม่ติดครับท่าน ส่วนตุกาเนี่คือวัดอรุณราชวรารามนะครับวัดอรุณราชวรารามนะครับสวยงามมากนะครับวัดอรุณราชวรารามครับต่อนวัยนี้คือแม่นันเจ้าพยาและล่างสุดคือสิบบาทไทยแล้วก็สิบบาทอลิบิกนะครับสำหรับปีพศ2อ3 6ันห้าร้อยสามสิบหกนีนะครับความกว้างของเหรียญอยู่ที่26บมิลลิเมตรน้ำหนัก8ปจุด้ากรัมนะครับท่านจำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่สิบ5้านห้าแสนห้าหมืหกร้อยเหรียญนะครับ สิบล้านห้าแสนห้าหมื่นหก้อยเลยหกมันมองไม่ชัดครับท่านมันอยู่ไกลเกินไปครับอยู่ในเลยเนี่ยมองไม่เห็นเลยที่นี้หกพันเหรียญน,นะครับท่านสิบล้านห้าแสนห้าหมื่นหกพันเหรียญน,นะครับท่านโอ้โหครับสิบล้านห้าแสนห้าหมื่นหกพันเหรียญก็มาเยอะนะครับท่านแค่สิบล้านเศษเศษแค่นั้นเองน,นะครับในระดับดยูเอ็มซีครับเขาให้อยู่ที่เหรียญละสองร้อยบาทครับสองร้อยบาทนะครับ กดสูงโอการนะครับส0ับองร้อบาทเนี่ยไม่ทําอะไรเลยครับสิบล้านสเสษ็นะครับส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เท่าไหร่นะครับท่านตกอยู่ที่ประมาณสี่สบถึงหกสบบาทเลยนะครับ